สวัสดีครับ <coughs> พบกับเฮียตี๋นะครับ ช่องเอมินทีวีครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้จะมาคุยถึงเรื่องของปุ่มรับงานอัตโนมัติของ ไลน์แมน เฮียวิ่งมีวันวันนี้วันที่วันที่อัดคลิปเนี่ย ฝนตกนะเว้ย แต่ไม่มีงานซ้อนเลย คือก็ติ๊กให้มันเขียวไว้นะ งานซ้อนก็ไม่มีด้วยคือเราก็ไม่รู้ด้วยเหตุผลอะไรแต่แต่ไปดูในกลุ่มเนี้ยมันมันมีมันมีคนได้รับงานซ้อนนะครับ ก็คือเด้งขึ้นมาเลยกับเด้งแล้วกดรับก็แล้วแต่ว่าเราจะติ๊กแบบไหนถูกไหม ก็ไอ้ปุ่มเนี้ยจริงๆแล้วอ่ะระบบ ไลน์แมน อ่ะเนี่ยคิดว่า ในแต่ละครั้งเนี่ยกว่าเขาจะเข้ามาใช้ในกรุงเทพและปริมณฑลเนี่ยซึ่งปริมาณใหญ่ เขาจะ test ใน ตามในจังหวัดที่ปริมาณที่ลูกค้าใช้ไม่เยอะก่อน เพราะว่าถ้า test ผ่านปุ๊บเนี่ยเขาค่อยกระจายไปที่หัวเมืองใหญ่ๆหัวเมืองใหญ่ๆปุ๊บเช่นเชียงใหม่ขอนแก่น ชลบุรีพัทยาภูเก็ตอะไรเงี้ยที่ที่มีปริมาณการใช้ไรเดอร์อ่าใช้งาน ระดับกลางขึ้นมาแล้วกัน เพราะว่าถ้าระดับใหญ่บิ๊กเบิ้มก็อาจจะเป็นกรุงเทพและปริมณฑลถูกปะระดับกลางก็จะเป็นหัวเมือง และระดับรองมาก็จะเป็นเมืองรองทั้งหลาย นะครับ ในส่วนตรงนี้เขาก็ test มาเรื่อยๆเห็นปะเราจะเห็นว่าไม่ว่าจะเป็นกะรับงานอัตโนมัติก็จะเป็นในจังหวัดที่เล็กๆก่อน เสร็จแล้วก็ต้องขยายออกมา ถามว่าอนาคตเนี่ยมันมีจะมีรับการ auto ไหม เฮียก็อย่างที่เคยคุยไปหลายๆคลิปนะว่า ไลน์แมน อาจจะต้องเตรียมพร้อมระบบ แล้วก็ คือปัจจุบันนี้มันมีแอปที่เอาคนคนที่เอาแอป ไลน์แมน ที่เป็น เอ พี ดอท เอ พี เค อะไปดัดแปลง เพื่อให้รับงาน auto ได้ เพื่อให้ล็อกร้านบล็อกร้านได้ ไปแก้ไขโค้ดในแอปพลิเคชันนั้นๆ ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะ ตามหลักแล้วอ่ะ มันจะทำให้เหมือนถ้าพวกนี้มันออกรู้ไปในวงกว้างวนของผู้ถือหุ้น หรืออะไรพวกนี้ที่เขาเห็นว่า เอ้ยแล้วทำไมคุณปล่อยให้เป็นอย่างนั้นไปถูกปะ อนาคตเนี่ยแน่นอน ทีมงานเขาต้องทำการ ให้เหมือน Grab เพราะอะไร เพราะหนึ่งถ้าเขาทำให้เหมือน Grab เนี่ยเขาก็คงมองแล้วว่า เขาเขาเขาต้องรู้แล้วแหละว่าถ้าทำเหมือน Grab หรือทำเหมือน Food Panda หรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะประหยัดทรัพยากรของคน หรือของ ระบบหลังบ้านไปได้เยอะ ถูกไหม มันประหยัดยังไง เช่น ไม่ต้องมานั่งตามแบรนด์เรื่องใช้แอปโกงนู่นนี่นั่นป่ะ กูก็จัดสรรงานไปให้เลย วิ่งออกจากเซิร์ฟเวอร์ไปให้เลย ซึ่ง มีอย่างเดียวที่จะโกงได้คืออาจจะต้องปักหมุด อ่าไม่ใช่ปักหมุดดิโยนหมุด ถามว่าโยนหมุดแล้วมันได้อะไรคำเฮียก็ว่ามองว่า มันก็ไม่ได้อะไรมากมายนะเว้ย โยนสมมุติว่ากูอยู่บ้านกูโยนไป รามอินรามอินเฮียอยู่รามอินทราซอยสามโยนไปลาดปลาเค้ากูก็ต้องวิ่งไปรับลาดปลาเค้าอยู่ดีปะ อะไรประมาณนี้เออแล้วแต่อันนี้แล้วแต่คนคิดเลยนะครับแต่ว่ามองว่าในอนาคตก็อาจจะมีก็ได้เพราะว่ามันขึ้นอยู่ในนโยบายของบริษัท ก็ไปเปลี่ยนแปลงอะไรเขาไม่ได้เพราะว่าหนึ่งถ้าเขามองว่าถ้ามันสามารถลดต้นทุนลดทรัพยากรแล้วไอ้ตัวลดมาแล้วเนี่ยก็อย่างที่บอกว่า ถ้าเขา หยุดการโฟกัสของการจ่ายงานให้กับไรเดอร์ได้เช่นเป็นการจ่ายงานอัตโนมัติยิงออกมาได้เลยแล้วก็จะมี tier อาจจะเป็น tier แบบ Grab เลยก็ได้ก็อาจจะเป็น tier บนอะไรนะ Pro Plus Pro เป็นยศนี้ยศนี้ในอนาคตก็เป็นไปได้ถูกป่ะเพราะว่าหนึ่งถ้าเขาบอกว่าเขา อย่างที่เฮียเคยบอกว่า ถ้าเฮียเป็นถ้าทุกคนมองเป็นเจ้าของบริษัทเนาะคนที่วิ่งให้เราเป็นประจำอ่ะอันนั้นก็มีสิทธิ์ที่เขาจะเป็นพนักงานประจำและรักบริษัทมากถูกไหม เราก็ต้องจ่ายงานให้เขาถูกป่ะไอ้ส่วนที่เหลือๆลงมาข้างล่างเช่นวิ่งมั่งไม่วิ่งมั่งเนี่ย ก็จ่ายให้หรือถ้าหยุดวิ่งไปเดือนสองเดือนก็ส่ง เอส เอ็ม เอส ไปให้เครดิตบ้างมาวิ่งงานบ้าง อะไรอย่างเงี้ยคือมันก็จะวนลูปอย่างนี้วนลูปอย่างนี้แล้วมันก็ง่ายไอ้ตรงเนี้ยไม่ต้องไปโฟกัสอะไรมันมากเพราะว่าระบบมันถูก run ด้วยเซิร์ฟเวอร์ด้านในว่าอ่ะไอ tier เนี้ยต้องในงานไอ tier เนี้ยต้องในงานไอ tier เนี้ยต้องในงานถูกปะ เสร็จแล้วเนี่ยทางทีมงานเขาก็อาจจะไปโฟกัสเรื่องการทำยังไงก็ได้ให้มันได้กำไรในอนาคต เขาอาจจะโฟกัสมาห้าปีแล้ว อีกหก ห้าถึงสิบปีก็คืออีกห้าปีถัดไปเนี่ยเขาจะมองว่าเขาจะทำยังไงให้ได้กำไรแล้วพอท่านได้กำไรแล้วเนี่ย ไรเดอร์เนี่ยจะได้ผลประโยชน์อะไรไหมอย่างเช่น Grab อย่างเงี้ยอย่างที่เคยพูดว่า วงจรของ Grab คืออะไร ไรเดอร์มีงานทำ ไรเดอร์มีสินเชื่อเพื่อเอาเงินจากสินเชื่อตัวนี้ไปช่วยครอบครัวของไรเดอร์ แล้ว Grab ก็เก็บส่วนแบ่งคืนดอกเบี้ยที่ไม่ได้เยอะอาจจะเยอะไหมถ้ามองว่าถ้าคุณไปกู้กับ สถาบันการเงินยาก ถ้าคุณไปกู้กับอบังหรือนอกระบบแพงมหาศาล ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นู่นนี่นั่นถูกปะ เออ Grab ก็ทำส่วนนี้มาให้ก็อาจจะเก็บเล็กเก็บน้อยเก็บนิดเก็บหน่อย อะไรอย่างเงี้ย คุณอยากได้ทีวีคุณอยากได้มือถือใหม่ให้ลูก คุณอยากได้ทีวีไม่ใช่อยากได้ตู้เย็นหรือทีวีเครื่องใหม่ให้ลูกเพราะลูกโตแล้วนี่ลูกต้องแยกห้องแต่ยังไม่มีทีวีให้ลูกเลยยังไม่มีโน้ตบุ๊กให้ลูกเพื่อให้ลูกไปเรียนเลย Grab ก็ส่งมาให้ว่าอ่ะฉันให้ผ่อนโน้ตบุ๊กนะฉันให้ผ่อนมือถือฉันให้ผ่อนทีวีเพียงแค่คุณผ่อนกับเราแล้วคุณวิ่งงานให้เรา คุณก็มีของให้ครอบครัวคุณแล้วถูกปะไลน์แมนก็ต้องทำแบบนี้หลายๆแอปต้องทำแบบนี้ มันถึงจะอยู่ได้เว้ย สุดท้ายแล้ว คือเฮียได้ยินอยู่คลิปหนึ่งว่าฟู้ดแพนด้าจะไม่ทำ เฮียก็มองว่าไม่ทำไม่ได้ ต้องเป็น super app ให้ได้เพราะอะไรเพราะไรเดอร์หนึ่งคนมีความต้องการคล้ายๆกันหมดเลย สมมุติว่า เราเป็นไรเดอร์ถูกป่ะรถรถมันมีอายุการใช้งานของมัน ห้าสิบห้าถึงสิบปีหรือหนึ่งแสนถึงสองแสนกิโลอาจจะต้องเปลี่ยนแล้ว อะไรอย่างเงี้ยมัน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 มีเงื่อนไขของมันอยู่ว่าอะ ถ้าอายุรถอายุรถมันเยอะแล้ว ซ่อมไม่คุ้มแล้วคุณก็มาผ่อนกับเราสิ เราเป็น back ให้คุณนะถูกปะเราเอาเงินเยอะเอาเงิน ให้กับร้านร้านร้านมอเตอร์ไซค์ห้าหมื่นใช่ปะแล้วคุณก็มาผ่อนกับเราโดยการคุณก็วิ่งให้ให้แอปเราแค่นั้นเอง แค่นี้เองถูกปะ มันคือเงื่อนไข เหมือน ผลพยาผลผลประโยชน์ต่างตอบแทน ถูกไหมเออเราเหมือนเหมือนมีคนเหมือนเราเราเป็นเจ้าของเจ้าของร้านอ่าเป็นร้านขายส่งร้านหนึ่งลูกน้องบอกว่าลูกน้องอยากได้เงินพอดีเนี่ย ลูกต้องเข้าโรงพยาบาลไม่ใช่ลูกต้องไปเรียนเปิดเทอมแล้วต้องเสียค่าเทอมอีกห้าพันถามว่าเขาจะไปกู้นอกระบบได้ไหม ได้แต่เขาจะมีเฮียที่บ้านไว้ทำไมถูกปะมีเจ้าของร้านไว้ทำไมก็อาจจะยืมแล้วก็อาจจะเซ็นสัญญาว่าอ่ะหักรายเดือนนะเดือนละพันเดือนละพันเดือนละพัน ห้าเดือนก็ครบห้าพัน ถูกปะเออมันมันมันก็เป็นผลประโยชน์ต่างตอบแทนนะเนาะเป็นการบังคับเราไปในตัว สุดท้ายแล้วแอป โรบินฮู้ดก็ต้องทำ super app เหมือนกันในอนาคต ไลน์แมน ก็ต้องทำ super app ไลน์แมน มีอะไร ไลน์แมน แชทช็อป ไลน์แมน ช้อปปิ้ง ไลน์แมน ไลน์เปย์ ไลน์วูบอะไรอย่างเงี้ยคือ ทุกคนต้องการให้เข้าไปอยู่ในแอปเขาให้สนใจแอปเขามากที่สุด นะครับเฮียก็จะบอกให้ว่า ถ้าอนาคตมันจะรับงาน auto แล้วจะทำไม ถูกปะคุณจะไปยืนประท้วงกับเขาเหรอที่หน้าบริษัทเยี่ยวเยี่ยวเหรอไม่มีทางเพราะเฮียผ่านมา เจ็ดแปดปี หลายๆแอปแล้วประท้วงไปก็เท่านั้นมีแต่เราดิเปลี่ยนตัวเองเราได้ทุนตรงนี้เราต้องมองสิว่าเราเก็บเงินตรงนี้เราต้องไปทำอะไรต่อเพื่อ อนาคตเราจะได้หลุดจากคำว่าไรเดอร์เพื่อไปทำอาชีพอื่นถูกปะ อย่ามองว่าเราจะวิ่งไรเดอร์ไปจนอายุเจ็ดสิบแล้วตายเหรอมันมันไม่ใช่เว้ยมันไม่ใช่เหมือนนกที่บินบินบินอยู่ตายปุ๊บคือตกลงมาตายถูกปะ มนุษย์เรามันก็จะมีเกิดแก่เจ็บตายแล้วก็ลำบาก ไอ้ช่วงมันจะมีช่วงลำบาก มันจะมีช่วงเจ็บถูกปะ เราต้องมองเนาะมองภาพให้ออกว่าเราจะเป็นไรเดอร์ไปอายุเท่าไหร่แล้วเราจะ หาไอ้เงินจากไรเดอร์เนี่ยมันได้ง่าย รับจุด A จุดจนส่งจุด B ได้เงินแหละ สามสิบสี่สิบบาทถูกปะมันมันมันได้ง่ายได้ง่ายมากๆนะครับยังไงก็ฝากไว้ทุกคนเนาะพูดอาจจะเลยจากจากตัวของที่พูดไปต้นคลิปว่าเรื่องว่า ไลน์แมน จะมีงานรับอัน auto ไหมมันก็มีสิทธิ์ทั้งนั้นแหละที่ ไลน์แมน จะไปโฟกัสธุรกิจอื่น นะครับถ้าเขาไปไม่รอดแล้วเขาปิดตัวไปเราก็ตกงานนะเว้ย ถูกปะคุณจะให้คุณจะปล่อยให้บริษัทพวกนี้ไปไม่รอดเหรอแล้วอย่างเกตอย่างเงี้ยเห็นปะไปไม่รอดทำไงก็ขายทิ้งปิดหนีไปเลย Uber อย่างงี้ขายทิ้งกับ Grab กูไปเลยก็ปล่อยอะไร partner ให้มันเคว้งไว้อยู่นะถูกปะ เราต้องมองว่าเขาอยู่ได้เราอยู่ได้ลูกค้าอยู่ได้ร้านค้าอยู่ได้ ทุกอย่างมันต้อง balance ชีวิตมันต้อง balance กัน อย่าอย่าเอาจนมากจนเกินไป แล้วมันกลายเป็นว่าแบบ คิดเอาแต่ได้ แบ่งแบ่งปันต่อสังคมบ้าง นะครับโอเคอย่าลืมกดติดตามนะครับกด subscribe ช่อง เอมิน ที วี ให้เยติด้วยนะครับสวัสดีครับ